สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 2 มีนาคม 2560 นะคะ ตัวแรกคือตัว CPN นะคะ ก็กำไรออกมาในปี 2559 นะคะ ก็โตตามคาดนะคะ เติบโต 17.3% year on year นะคะ โดยที่มีกำไรออกมาอยู่ที่ 9,243.80 บาทนะคะ รายได้รวมก็โตขึ้น 13.14.1% นะคะ อยู่ที่ 29,234 ล้านบาท หลักๆก็คือมาจากการรับรู้รายได้เต็มปีจากศูนย์การค้าที่เปิดให้บริการในปี 58 เช่น เซ็นทรัลพลาซ่าระยอง เซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ต เซ็นทรัลเวสเกต และเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ ซึ่งมีอัตราเช่าพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 95% ปัจจัยที่ 2 ก็คือรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากศูนย์การค้าแห่งใหม่ในปี 59 นะคะ ก็คือเซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของผลประกอบการที่ดีขึ้นของศูนย์การค้าเดิมหลายแห่งด้วยกัน แล้วก็ผลประกอบการของธุรกิจโรงแรมทั้ง 3 แห่งนะคะ คือฮิลตันพัทยา เซ็นทารา คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อุดรธานีนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ สำหรับในปี 60 เนี่ยก็ยังมองว่าเติบโตได้ต่อเนื่องนะคะ มีการขยายสาขาเพิ่มอีก 3 แห่งนะคะ มองว่ารายได้ก็จะเติบโตได้ประมาณ 10.6% นะคะ อยู่ที่ 10,000 กำไรนะคะ จะเติบโตได้ 10.6% อยู่ที่ 12,222.67 ล้านบาทนะคะ โดยทิศทางรวมก็จะเติบโตดีได้ประมาณ 6.7% นะคะ รายได้จะอยู่ที่ประมาณ 31,191 ล้านบาทนะคะ สาเหตุหลักก็คือมาจากการขยายสาขาเพิ่มอีก 3 แห่งนะคะ คือเซ็นทรัลมหาชัยนะคะ ซึ่งคาดว่าจะเปิดในช่วงกลางไตรมาส 3 นะคะ ปี 60 แล้วก็เซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมานะคะ เซ็นทรัลภูเก็ตเฟส 2 นะคะ จะเปิดในประมาณ quarter 4 ของปี 60 นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการพัฒนาคอนโดมิเนียมอีก 3-4 โครงการนะคะ ในปี 60 นะคะ ทางฝ่ายแนะนำซื้อสำหรับตัว CPN นะคะ ก็คือราคาพื้นฐานมองอยู่ที่ 69 บาทต่อหุ้นนะคะ ตัวที่ 2 คือตัว ROBINS นะคะ กำไรในปี 59 นะคะ ก็ดีกว่าคาดนะคะ เติบโต 30.7% year on year นะคะ ก็มาจากการขยายสาขาที่เพิ่มขึ้นนะคะ โดยรายได้จากการขายสินค้านะคะ โต 3.5% year on year นะคะ รายได้จากการเช่าพื้นที่โต 15.4% year on year นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของตัวอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ ขยับตัวดีขึ้นนะคะ จาก 24.47% ในปี 58 มาอยู่ที่ 24.94% ในปี 59 นะคะ จากการปรับเปลี่ยน Product Mix ของบริษัทนะคะ เช่นการเพิ่มสัดส่วนสินค้าของ House Brand รวมถึงการควบคุมการทำรายการส่งเสริมการขายด้วยนะคะ ค่าในปี 60 นะคะ ยังเติบโตจากการขยายสาขาพร้อมกับปรับ Margin ให้ดีขึ้นนะคะ จาก Product Mix ที่มีการวางไว้นะคะ โดยที่คาดว่ากำไรนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 3,032 ล้านบาทนะคะ โต 7.7% นะคะ คาดว่าจะมีรายได้รวมอยู่ที่ 824 ล้านบาท มาจากการขยายสาขาอีก 2-3 สาขาในปี 60 นะคะ แล้วก็ผลการดำเนินงานของสาขาที่เปิดในปี 59 นะคะ ทั้งสองสาขาก็จะรับรู้รายได้เต็มปีเข้ามานะคะ Gross Margin ในปี 59 ก็มองว่าจะดีขึ้นในปี 60 มองว่าจะดีขึ้นจากปี 59 ประมาณ 25 basis point นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 25.2% นะคะ สัดส่วนยอดขายสินค้า House Brand ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ คงแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ 74 บาทนะคะ ในตัวของตัว RS นะคะ RS นี่ quarter 4 นะคะกำไรก็ออกมาต่ำกว่าที่คาดนะคะ โดยที่มีผลขาดทุนอยู่ที่ 63 ล้านบาทนะคะ เทียบกับปีก่อนที่มีกำไรอยู่ 123 ล้านบาท อันนี้ก็เป็นผลกระทบกับในช่วงของการไว้อาลัยต่อการเสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ แต่ก็ดีกว่าที่คาดไว้ว่าจะขาดทุน 93 ล้านบาทนะคะ ทั้งปีก็มีขาดทุนสุทธิอยู่ 102 ล้านบาทนะคะ ลดลง 184% year on year นะคะ จากปีก่อนที่มีกำไร 122 ล้านบาทนะคะ การฟื้นตัวของธุรกิจสื่อแล้วก็ธุรกิจ H&B นะคะ ก็คาดว่าจะทำให้ปี 60 เนี่ยมีกับการปรับตัวของกำไรที่ดีขึ้นนะคะ คาดการกำไรสุทธิอยู่ที่ 196 ล้านบาทนะคะ โดยที่มองว่ากำไรจะมาการโดดเด่นจากการฟื้นตัวของธุรกิจสื่อและธุรกิจ H&B นะคะ ที่ปรับกลยุทธ์การขายนะคะ ซึ่งจะชดเชยรายได้โชบิสนะคะ ที่ลดลงอย่างมาก เพราะว่าไม่มีงานของภาครัฐนะคะ มีการประกาศเพิ่มทุนนะคะ 193.33 ล้านหุ้นนะคะ รองรับการออก warrant ของ RS-3 นะคะ ซึ่งจะคิดขึ้น XW วันที่ 12 เมษายน สัดส่วนที่ได้ก็คือ 5 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นต่อ 1 ใบสำคัญแสดงสิทธิ์นะคะ warrant มีอายุ 3 ปีนะคะ ราคาใช้สิทธิ์ 12 บาท 50 สตางค์นะคะ ราคาตรงนัดราคาปัจจุบันนะคะ เราแนะนำเพียงถือนะคะ โดยมีราคาพื้นฐานอยู่ที่ 9 บาท 75 สตางค์นะคะ ในส่วนของ News นะคะ ก็มีในเรื่องของ AJD นะคะกำไรปี 59 โตแข็งแกร่งนะคะ หากกำไรปี 4 ใน quarter 4 ปี 59 เนี่ยก็มีการเริ่มแผ่วออกไปนะคะ โดยกำไรในทั้งปีอยู่ที่ 355 ล้านบาท เพิ่มมาจาก ที่มีกำไรอยู่ที่เพียง 6 ล้านบาทในปีที่แล้วนะคะ ปัจจัยหลักก็คือจากการ ยอดขายนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยเงินผ่อนจากการตู้เติมเงินของออนไลน์นะคะ ของบริษัทย่อยมีการรับรู้เต็มปีนะคะ กำไรใน quarter 4นะคะ ปรับลง 56.2% Q on Q นะคะ ต่ำสุดในปี 59 นะคะ ขณะที่ SG&A เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้เพราะว่า NPM นะคะ เหลืออยู่เพียง 8.2% นะคะ เทียบกับ 14.7% นะคะ Q on Q ภาพในปี 60 แม้ว่าจะเห็นการเติบโตของธุรกิจตู้เติมเงินออนไลน์นะคะ รวมถึงธุรกิจใหม่ได้แก่ตู้ขายน้ำอัตโนมัตินะคะ และตู้น้ำลิตรนะคะ ใน quarter 1ของปี 60 และธุรกิจ e-money นะคะสำหรับชำระค่าสินค้าใน quarter 4 ปี 60 แล้วก็ตั้งเป้าตู้เติมสบายนะคะ ที่ปรับลงเป็น 40,000 ตู้รวมทั้งธุรกิจ reseller ให้แก่อาลีบาบานะคะ ที่ดูเงียบไปนะคะ นับเป็นปัจจัยลบ ทั้งนี้บริษัทจะมีแผนการปรับประมาณการและราคาพื้นฐานหลังเข้าพบผู้บริหารแล้วนะคะ ในหุ้นของ EFORL นะคะ ก็ขาดทุนใน quarter 4นะคะ 486 ล้านบาทนะคะ เกินกว่าที่วางขายคาดไว้นะคะ ที่จะมีขาดทุนอยู่ที่ 18 ล้านบาท Gross Margin ทำได้ดีกว่าคาดนะคะ แต่มี SG&A ที่ค่อนข้างสูงนะคะ มีรายการพิเศษขาดดุลด้อยค่าของเงินลงทุน แล้วก็ Goodwill เข้ามาสูงถึง 874 ล้านบาทนะคะ ธุรกิจ ที่ได้รับความผลกระทบนะคะ ก็คือจะ ความงามนะคะ ก็คือจะทำให้ชะลอเศรษฐกิจชะลอตัวนะคะ จากเศรษฐกิจชะลอตัวแล้วก็การแข่งขันที่รุนแรงก็ทำให้ปรับรายได้ลง 36.3% year on year นะคะ ขณะที่มีผลขาดทุนก่อนภาษี 1,157 ล้านบาทนะคะ จากกำไร 130 ล้านบาทนะคะ แม้ว่าผลกระทบใน quarter 4นะคะ จะเกิดจากรายการพิเศษเป็นหลัก หากโอกาสที่ SG&A ในระดับสูง และการบันทึกด้อยค่า Goodwill นะคะทำให้เราแนะนำหลีกเลี่ยงของตัว EFORL ไปก่อนนะคะ AH นะคะ ก็ประกาศกำไร quarter 4นะคะ 143 ล้านบาทนะคะ สูงขึ้น 82.5% year on year นะคะ แล้วก็ถ้าเทียบแล้วก็โตในเทียบกับ Q on Q ก็อยู่ที่ 9.4% Q on Q นะคะ ส่วนแบ่งกำไรเพิ่มขึ้นจากเงินลงทุนนะคะ ในบริษัทร่วมก็เพิ่มเข้ามา แล้วก็มีค่าใช้จ่ายทางการเงินที่ลดลงนะคะ แนวโน้มในปี 60 คาดว่าจากการผลการดำเนินงานจะเป็นไปตามทิศทางของอุตสาหกรรมนะคะ คาดว่ายอดผลิตรถยนต์จะฟื้นตัว 1-3% นะคะ มาอยู่ที่ 1.95 ถึง 2 ล้านคัน แต่เนื่องจากบริษัทร่วมมีผลประกอบการที่ปรับตัวดีขึ้นทำให้บริษัทมีโอกาสที่จะรับรู้กำไรเข้ามาเยอะนะคะ อีกทั้งมีค่าใช้จ่ายทางการเงินลดลง หนุนผลการดำเนินงานที่จะโตขึ้น year on year นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับกำไรในปี 60 เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ปันผลของครึ่งปีหลังของปี 59 นะคะ ก็ประกาศอยู่ที่ 0.33 บาทต่อหุ้นนะคะ ขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 13 มีนาคมนะคะ แล้วก็จะจ่ายปันผลวันที่ 9 พฤษภาคมนะคะ ในตัวของ BDMS นะคะ ก็ประกาศกำไร quarter 4 1,977 ล้านบาท ลดลง 3.6% year on year นะคะ รายได้จากธุรกิจโรงพยาบาลอยู่ที่ 16,669 ล้านบาท ดีขึ้น 4% 4.5% year on year แต่ลดลง 3.6% Q on Q นะคะ Gross Margin อยู่ที่ 29% นะคะ เทียบกับ quarter 4 ของปี 58 อยู่ที่ 31.8% แล้วก็เทียบกับ Quarter 3ของปี 59 ที่ 31.1% ก็จะเห็นว่าลดลงนะคะ อันนี้เขาเป็นในช่วงของ low season นะคะ ทั้งนี้กำไรสุทธิในปี 59 อยู่ที่ 8,386 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 5.9% year on year แนวโน้มผลประกอบการในปี 60 นะคะ ก็ยังขยายต่อเนื่องนะคะ โดยคาดกำไรอยู่ที่ 9,365 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 11.7% year on year นะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อ ทั้งนี้บริษัทก็แจ้งเรื่องการเพิ่มทุนเพื่อจัดสรรให้กับประชาชนและบุคคลจำกัดนะคะ รวมในวงเงิน ในไม่เกินนะคะ 1,549 ล้านหุ้นนะคะ จะเสนอต่อที่ประชุม ในวันที่ 12 เมษายน ปี 60 นี้นะคะ เบื้องต้นก็ยังไม่ได้ทราบวัตถุประสงค์ของการเพิ่มทุนที่ชัดเจน แต่คาดว่าจะเป็นการขออนุมัติปกติของบริษัท เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาก็เคยมีการขออนุมัติเรื่องดังกล่าวไว้แล้ว แต่ยังไม่มีการเพิ่มทุนใดๆ อย่างไรก็ตามก็หากมีข้อมูลที่ชัดเจนก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ สำหรับ ตัว BDMS ก็แนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐาน 26 บาทนะคะ เงินปันผลครึ่งปีหลังนะคะ ประกาศจ่ายอยู่ที่ 0.19 บาทต่อหุ้นนะคะ ขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 13 มีนาคม แล้วก็จ่ายวันที่ 26 เมษายนนะคะ บำรุงราษฎร์นะคะ หรือ BH นะคะ ก็แจ้งกำไร quarter 4 ต่ำสุดในรอบปีนะคะ อยู่ที่ 825 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 7.3% year on year นะคะ แต่อ่อนตัวลง 14.6% Q on Q นะคะ รายได้ธุรกิจโรงพยาบาลอ่อนตัวลง 5% year on year นะคะ อัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ 39.6% ถ้าเทียบกับ quarter 4 ของปีที่แล้วก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าเทียบกับ quarter 3 ของปี 59 นะคะ ที่มีอยู่ที่ 42.8% ก็ถือว่าใน quarter 4 ของปีนี้ ลดลงนะคะ ทั้งนี้กำไรสุทธิปี 59 อยู่ที่ 3,626 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 5.5% year on year แนวโน้มปี 60 นะคะจำนวนผู้ป่วยต่างชาติน่าจะชะลอตัวอยู่ โดยเฉพาะลูกค้าตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่มี margin สูง จากการเข้ารักษานะคะ ก็กดดันผลประกอบการของบริษัทเช่นเดียวกัน ทางฝ่ายมีแนวโน้มที่จะปรับประมาณการกำไรปี 60 ลงนะคะ ราคาพื้นฐานปี 60 ก็อยู่ระหว่างการปรับนะคะ ครึ่งปีหลังของปี 59 ก็มีการประกาศจ่ายเงินปันผล1บาท55 สตางค์ขึ้น XD วันที่ 13 มีนาคม จ่ายวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ตัว MCOT นะคะ ก็ quarter 4ขาดทุนสูงนะคะ ตาม รายได้ที่ลดลงนะคะ ซึ่งก็มีการงดออกอากาศในช่วงของไว้อาลัย 30 วันนะคะ แล้วก็มีงบโฆษณาก็ชะลอตัวด้วยเช่นกันนะคะ คาดว่า MCOT จะมีผลขาดทุนต่อเนื่องใน quarter 1 60 ด้วยนะคะ จากเงินเม็ดโฆษณาที่ยังชะลอตัวประกอบกับการสูญเสียเรตติ้งนะคะ ก็มีผลต่อทั้งอัตราการขายและราคาขายโฆษณาด้วย ราคาหุ้นยังคงยืนอยู่ได้คาดว่ามาจากการคืนคลื่น 2,600 เมกะเฮิรตซ์จำนวน 90 เมกะเฮิรตซ์ที่กสทช.จะนำไปประมูลในปี 60 นะคะ โดย MCOT ก็จะได้รับเงินชดเชยจากคลื่นดังกล่าว ซึ่งตอนนี้ก็รอพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่นะคะ ว่าจะมีเงินชดเชยดังกล่าวอย่างไรนะคะ ก็จะนำเงินดังกล่าวไปพัฒนาแล้วก็ขยายธุรกิจ มากกว่าที่จะนำเงินไปจ่ายเงินปันผลนะคะยังแนะนำขายราคาพื้นฐาน 7.80 บาท นะคะ ในตัวของ TTA นะคะก็ quarter 4นะคะขาดทุนลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะแต่หากไม่รวมรายการพิเศษก็จะมีกำไร ออกมาปกตินะคะ ในธุรกิจเดินเรือยังคงขาดทุนจากค่าระวางเรือที่ลดลงนะคะแต่ต้นทุนลดลงได้ค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าได้ ด้อยค่ากองเรือนะคะทำให้ค่าเสื่อมลดลง 39% แล้วก็ยังมีการด้อยค่าสินทรัพย์อยู่นะคะจึงขาดทุน192ล้านบาทลดลงจากปีก่อนที่ขาดทุน 4,875 ล้านบาทนะคะ ส่วนบริษัทย่อยที่ส่งกำไรตามสัดส่วนการถือให้ TTA ก็คือ MML นะคะกำไร13ล้านบาทนะคะ มีการประกาศเข้าลงทุนในธุรกิจของ Pizza Hut นะคะโดยที่ให้บริษัทย่อยคือ PHC นะคะที่ TTA ถืออยู่ 70% นะคะและอีก 30% ที่ถือโดย PMC ที่คุณอุศนามหากิจศิริซึ่งเป็นผู้บริหาร TTA ถือหุ้นอยู่ 100% นะคะได้เข้าทำสัญญาซื้อขายในกิจการ Pizza Hut ประเทศไทยจากยำรีสอร์ทโดยยังไม่ทราบมูลค่าลงทุนที่แน่นอนนะคะแต่ค่าจำนวนมูลค่าสิ่งตอบแทนอยู่ที่ 1.76% ของสินทรัพย์ในปี 59 นะคะคาดว่าจะมีมูลค่าเงินลงทุนที่733ล้านบาทนะคะก็คาดว่าจะเริ่มธุรกิจร้าน Pizza Hut ได้ใน quarter 2ของปี 60 นะคะตัว TTA เราแนะนำทยอยซื้อนะคะราคาพื้นฐาน 10.70 บาท นะคะ ปิดประชุมในส่วนของวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ